ศูนย์เด็กเล็กกับใครที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเชิญมานั่งคุยกันนะครับต่อไปนี้ไม่มีที่รถจะต้อง
ต้องใช้ความพร้อมทั้งรถพร้อมถนนพร้อม
ของตัวเราเองที่ต้องใช้อย่างระมัดระวังแต่และเราก็ต้อง
ค่ะ
เขาเรียกว่า
ส่งคนป่วยไปโรงพยาบาล คนในหมู่บ้านไม่ต้องไปจ้างรถโดยสารมาพาส่งโรงพยาบาล ท่านนายกจะต้องมอบหมายเจ้าหน้าที่ในอบต.ลงไปดูที่เกิดเหตุ หรือเป็นเพราะไม่มีป้ายสัญญาณจราจร หรือเป็นเพราะงานเลี้ยง ในหมู่บ้านไม่ได้เลี้ยงเฉพาะวันสงกรานต์กับวันปีใหม่ ผมเชื่อว่าวันหนึ่ง วันนี้คนยังเห็นเรื่องการก่อการสร้างสาธารณูปโภค เรามีกฎหมายมากมายสภาออกกฎหมายกันไม่หยุดไม่หย่อน ตั้งงบประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงแผนเป็นเรื่องแรกที่จะขอความร่วมมือเรา จะเห็นได้ว่าเวลาเกิดเหตุ รู้กันเลยครับได้ตามอำนาจหน้าที่ อบต.เทศบาลออกข้อบัญญัติปรับได้ตำบลขับขี่ปลอดภัย1ตำบล1กู้ชีพ ต้องสวมหมวกกันน็อกครับ ยังไม่เกิน5 กิโลเกิดอุบัติเหตุนี่คือตัวเลข เพราะฉะนั้นถ้าก็พาไปส่งบ้านไม่ต้องให้เขาไปขับรถไปถ้าขับไม่ไหวแล้วก็ไม่ต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราลดลงไปอย่างนี้ได้จากปี 3ขอความกรุณากับตำรวจหรือกองช่างมาตีเส้นข้ามทางม้าลายในศูนย์เด็กเล็กให้วันนี้ก็คือ ในฐานะท่านเป็นผู้บริหารท่านให้นโยบายเลยครับถือว่านายอำเภอเนี่ยคือแม่ทัพ ของผู้ว่า ถ้าท่านนายอำเภอคิดว่าท่านยังมีภาระเรื่องถนน